สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV จักรกลมาแนะนำรถบดถนนกันอีกแล้วนะคะ คันนี้จะเป็น SAKAI รุ่น TG ยี่สิบห้า นะคะ เป็นรถบดขนาด สองจุดห้า ตันนะ เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ ระบบตัดระบบเดินใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะจะเป็นเอ่อยางหลังมีสามเส้นนะคะ ดูสภาพยาง ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้าสามสูบค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยน้ำหนักนะคะ สองจุดห้า ตันไม่รวมเอ่อแรงบดอัดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้เออไซส์ไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ save งบนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เข้ามา test สินค้าได้เองนะคะ ที่หน้าร้าน MPV นะคะ จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณค่ะ